วนละ ปรับอ่านาครับผมใช้แบบดึงเอาฮะ ดึงไม่พอครับต้องใช้ล้อเหล็กเท่านั้นครับล้อยางนี่หมดสิทธิ์ ชั่วโมงละหกร้อยห้าสิบครับ ปรับนาโลมนะฮะ โลมไม่พอน่าจะเหนียวนะนี่ จะเป็นสามคูครับวันนี้อันนี้เป็นอ่าสามหกอันนั้นสี่ศูนย์ อันนู้นก็สี่ศูนย์ครับวันนี้สามคู ผมว่าน่าจะดีกว่าผ่านหน้านะในความคิดผมนะครับใช่ไหมทุกคน ผมว่าถ้าอุ้มดินไปแต่แต่ละทีนี่จะไปได้ดีกว่าผ่านหน้านะผมคิดว่าครับ ฮะ เสื้อเปียกหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วพอสี่นาที
เห็นไหมขนาดมีคันนี้มีผ่านหน้าเขายังไม่เอาผ่านหน้าดันเลยครับเกาะอย่างเดียว อู้ อู้เกือบอยู่ โซนนี้ถ้าเขาออกรถกันนี่ส่วนมากผมจะไม่เห็นอ่าเขาเอาผ่านหน้าด้วยนะส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ฮะไม้แต่ตัวรถ อู้กี่ไร่นี่ หกเจ็ดไร่ได้มั้งนี่ ผมว่าน่าจะเลี้ยง control ง่ายกว่าผ่านหน้านะครับทุกคน ถ้าเลี้ยง control ผ่านหลัง ผมว่าน่าจะง่ายกว่าผ่านหน้านะ ลากอย่างเดียวครับ ลากไปทิ้งด้านล่างอย่างเดียว ไปครับทุกคน อากาศร้อน โทรศัพท์อุณหภูมิก็ร้อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ